ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน แถม Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada เกมเซ็นเตอร์ครับ คือแบบคลิปนี้ไม่พูดเยอะนะครับคลิปนี้ไม่พูดเยอะเลยนะครับเพราะว่า มีความรู้สึกสั่งมานะครับมีความรู้สึก เดินไปเลยไม่พูดเยอะครับคลิปนี้เพิ่งอาบน้ำสระผมมาอัดคลิปเลยสดๆเรียวๆมีความรู้สึกว่าจะเปิดสายฟรีนะสายฟรีนะครับ เมื่อวันก่อนเปิดได้ถังซานอาวุธลับมาวันนี้โชว์ไปอัดคลิปโชว์ไปขออาวุธลับ ขอ SSR มาแน่ความรู้สึกผมมันแบบมาแน่เลย ไม่เหลือ เข็ด มาผิดอันปะวะ เกือบหล่อแล้ว ก็โอเคอยู่ ปิดคลิปครับสวัสดีครับ